อึ้งเปิดจำนวนเงินกันต์ กันตถาวร สี่ ปี รับจากดิไอคอนเยอะที่สุด วันนี้มีรายงานจากการตรวจสอบเส้นทางการเงิน สาม บอสดารา กันต์ กันตถาวร มิน พีชญา และแซม ยุรนันท์ ได้รับเงินตรงจาก ดิไอคอน กรุ๊ป คนละเท่าไหร่ โดยพบว่ากันต์ กันตถาวรนั้นได้มากที่สุด โดยรับเงินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบสาม ครั้ง รวมเป็นเงิน เจ็ดสิบเก้าล้านสี่แสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบหกบาทแปดสิบสตางค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง ครั้ง รวม ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบแปดบาทสามสิบสองสตางค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบห้า ครั้ง รวม สี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทหกสิบสี่สตางค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบ ครั้ง รวม ยี่สิบสามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามบาทสี่สตางค์ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก ครั้ง รวม แปดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบบาทแปดสิบสตางค์ ขณะที่บอสมินรับเงินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้า ครั้ง รวม สิบเอ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบสี่สตางค์ บอสแซมรับเงินโอนจากบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป รับเข้าบัญชีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม ครั้ง รวม สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสี่บาทแปดสิบสตางค์ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ